โอ้ยสวัสดีสวีนะครับน้องวันนี้มันเจอป้าบินนะไม่
นี่แน่นี่แน่มันมาไล่มามาไล่สดอีกแล้ว
ลุงพลไม่อยู่ครับแต่ไปเจอแต่ป้าบินครับนี่เป็นลุงพลป้าแตนครับนี่แหละครับ
เอ
ป้าตีครับโอ้ย
อ
นี่แม่บิน
เนาะ นี่ครับผมมาขายบริการทางเพศไม่ใช่ดิ
มันทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันลวกมันลวก
เอ้ย
หนาดโอ้ยพักวันบอก
มันกินไม่ได้นะคะ
กินไม่ได้แต่เท่ครับผม
ว้าย
คนก็เหมือนครับเนาะกินไม่ได้แต่มันกินได้เป็นบางอย่างแต่อร่อยสุดครับผม
นี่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 ถ้ากินได้ก็เจ็บกึ่งไว้
นั่นเบิ้งครับเบิ้งเบิ้ง
เออ
บู๊ยเบิ้งนะอ่านี่ครับขายทุกอย่างที่ขายได้ยกเว้นกางเกงในขาดดากสีแดงไม่ขายครับเนาะเก็บไว้เป็นที่ระทึกนี่ครับโอ้นี่ครับนี่ครับเรามาหากับคุณป้าบินครับนี่ล่ะ
ตั้งแต่มัน
โอ้ย
ตั้งแต่ไล่
กับคุณป้าตีครับ
อันนี้ก็มัน
สดก็จะไม่ได้เงินแปดหนึ่งนั่นนะเกลือแล้ววะ
มันยังมันบักแตงมันสิ
เอาแกง
โอ้เจ้า
ครับผม นี่ครับนะเราช่วยซื้อประจำครับลูกค้าประจำครับนี่นะเป็นห่วงสุขภาพนะครับนะขณะผมไม่ใช่ไทยประกันชีวิตผมจะเป็นห่วงคุณขนาดนี้เลยคิดดูครับเนาะบ้า
ยังแต่บักอือบ่งามมึงแน่บิน
เชียบ โอ้ยด่า
โอ้ตายกู กูกินยาใส่
น้ำตาสิไหล โอเคนะครับนี่ลูกค้าประจำครับนี่ล่ะคุณปฏิครับล่ะคุณป้าบินเนี่ยโอ้ยแฟนครับก็ไม่ใช่แฟนคลับครับนะ
เอาน้อยเดียว
บื้อแต่ลุงพลไปไหนไม่รู้
อันนี้อันมันเฮ็ดถุงละยี่สิบ
ครับผมสุดยี่สิบบาทครับราคาเบาๆสบายกระเป๋า
ยี่สิบบาทเจ้าก็จะไปเหมือนตัว
อันนี้ อันนี้ก็สิบอันนี้ก็สิบ
ครับผม
อืม บาทหนึ่ง
อืม
บอก
อืม
นั่นแหละครับ
บ่กูสิถ่าย แกงเส้นหมูเป็นสั่นได้กู
นั่นครับเนาะฟักทองครับนั่นละ
ตั้งกันมาจากวันนี้
กูบอกมันเอามาให้เออ
นั่นพี่ได้ครับขายทุกอย่างที่ขายได้ครับยกเว้นขายบริการทางเพศครับฟรีมีแห้งน้ำกันครับผมแก้วสวัสดีพี่เลียว
พูดไปพูดไป